คลิปนี้นะคะจะมาชวนฉลองค่ะให้กับยอดผู้ติดตาม IG ของสาวโรเซ่นะคะรวมไปถึงค่ะจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink กันด้วยนะคะ โดยผ่านมาค่ะ 23 วันนะคะจากผลก่อนค่ะ ยอดผู้ติดตาม IG นะคะของสาวโรเซ่ค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มียอดผู้ติดตามนะคะแตะทะลุ 41 ล้าน follower แล้วค่ะปรบมือรัวๆให้กับเธอเลยทีเดียวนะคะ ส่วนอีก 3 สาวค่ะก็ตามนี้นะคะ ตอนนี้ของพี่ซูค่ะ ช้ากว่าโรเซ่อยู่นิดนึงนะ ตอนนี้ของพี่ซูอยู่ที่ 40 ล้านนะคะ880,000 กว่า follower นะคะ ในขณะที่ของลิซ่าเนี่ย เยอะที่สุดนะ ตอนนี้อยู่ที่ 52 ล้าน7แสนกว่านะคะ แล้วก็รองลงมาก็คือเจนนี่ค่ะ 45 ล้าน5แสนกว่านั่นเองนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะ ก็สมกับเป็นวงแม่ค้าค่ะ เรียกว่าขายของเก่งกันทุกคนเลยนะคะ เริ่มจากพี่ซูค่ะ เธอมาชวนดูนะคะแฟชั่นโชว์ของ Dior ในวันนี้ค่ะ ส่วนของสาวเจนนี่ค่ะ เธอก็มาอัปเดตลงใน IG นะคะ ขายโซจูนะคะ แถมก็มีไปโผล่ใน vlog นะคะของคุณเจสสิก้า Girl Generation ด้วยนะคะ คู่นี้เนี่ยดูแล้วสนิทกันนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะที่ทราบว่าไปทานข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็มีโมเมนต์ค่ะที่ เจสสิก้าเนี่ยมีการหยิกแก้มเกียวด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นเจนนี่เนี่ยอยู่ในกล้องเพียงแค่ซี่แก้มเท่านั้นนะคะ น่าจะเป็นกฎของ YG มั้ง เพราะว่าไม่เคยเห็นให้ศิลปินเนาะไปอยู่ใน vlog ของคนอื่น หรือว่าคลิปของคนอื่นเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็สาวๆก็มีมาขายโอเลนส์ด้วยนะคะ มีการจับสี่สาว blackpink ค่ะ ใส่ชุดเดรสนะคะ แนวหวานค่ะ ลายดอกไม้สวยหวานกันทุกคนเลยค่ะ เรียกว่าวันนี้ก็เนาะมีความเคลื่อนไหวนะคะ เกี่ยวกับงานของพวกเธอนะคะ เกี่ยวกับงานขายเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ค่ะก็มาอัปเดตนะคะ ยอดผู้ติดตามใน IG ของสาวโรเซ่นะคะ แตะทะลุ 41 ล้านแล้วนะคะ ก็มาฉลองกันนะคะ ให้กับเธอได้เลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า